ในตำนานเลย ในตำนานในตำนาน
ไปเลยชิมกันเลยมาชิมกันเลยค่ะมา
ตั้งแต่ตอน มาชิมกันเลยค่ะเชิญค่ะเชิญนะคะ
ปากช่องนะคะ ตลาดปากช่องค่ะ ตรงนี้เลยนี่ หอนาฬิกาตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาร้านนี้ ประเสริฐเลิศรส มีทั้งหมู แล้วก็เนื้อ อุ้ย
เป็นจอ
แม่ค้านี่เจอกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ร้านนี้หลายปีนะ
67 ปีแล้วค่ะเจ๊
60
สามรุ่นแล้วค่ะใช่
โอ้โห 67 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
3 รุ่นแล้ว ตั้งแต่รุ่น
รุ่นเตี่ยค่ะ
เตีย
ตอนนี้รุ่นลูกแล้วค่ะ
รุ่นลูกแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อค่ะ
อันนี้เอ็นนะคะ
ขายเองด้วย
อันนี้เนื้อเปื่อย ค่ะเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
อืม เนื้อเปื่อย
ค่ะอันนี้เอ็นเนื้อ
อื
ค่ะ
ม
เครื่องในก็มีตับอย่างเดียว
ค่ะ แล้วพิเศษมี
ยอค่ะนี่ทำเองใช่ค่ะ
ยอด้วยทำเองด้วย คนนี้คอยนับเงิน
คนนั้นเจ้าของร้านค่ะแม
<laughs> คอยนับเงิน <laughs> โอ้ยัง
่73 ปี แรง
พริ้งมากเลยแข็งแรง ปิ๊งเลย มาค่ะ นี่ป้า คุณจิตผ่องใสทานอะไรคะเนี่ย
เส้นเล็ก
เป็นไงคะ
มันเส้นมันนุ่ม เนื้อนุ่ม
อืม
นวลในปาก
โอ้โห ขนาดนั้น
จริงๆขอบอกต้องทำน้ำจิ้มด้วยนะ
ค่ะ
แซ่บ
โอ้โห อื้อหือ <laughs> เนี่ยค่ะ แห้ง
แถมด้วยเกาเหลาด้วย
เกาเหลาก็มี
ต้องเบิ้ล
ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล นี่ คุณทูลใจ
เส้นเล็กหมูรวม รสชาตินะกลมกล่อมดีมากเลย
อืม
คือ พอดีพอดีไม่ขาดน้ำตาล
อืม
ก็มีน้ำปลากับพริก
อ๋อไม่ต้องปรุงเลย
อ่า ไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมากค่ะ
อร่อยได้เลย อ่ะ ชิมกันค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ต้องปรุง อืม ไม่ต้องปรุงเลยค่ะนุ่ม อร่อย